จังหวัดนครปฐมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางผ่านพุ่มและจุดเตียนถวายพระผนชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนพรรษา30มิถุนายน2,568วันอังคารที่3มิถุนายน2,568เวลา18นาฬิกา30นาทีนายนรวีขันทหิรันนายอภเอกำแพงแสนเป็นประธานกิจกรรม ฉเฉลิอพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันฉเฉลิมพระชนพรรษา3ม,มิถุนายน2568ณวัดประชารากบรรุงตำบลรางพิกุลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมโดยมีกิจกรรมภ้าคำ่ำพิธีถวายราชการะและผานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล โดยมีหัวหน้าส่วนราชการอำเภอสถานศึกษาหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่อสอกำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันสมคิด พรมีข่าวภาพจังหวัดนครปฐมพีพีนิวไทยแลนด์ New รายงานขายที่ดินเปล่าอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรรใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพทั้งหมด12ไร่1งาน60ตารางวาเสนอขายไร่ละ6ล้าน5แสนบาทที่ดินสวยรัพดีราคาถูก สนใจติดต่อโทร098 389 4577หรือโทร099 349 6888ไอดีลายต้น TON 064 837 0198ขายที่ดินด่วนขนาด9ไร่3งาน35ตารางวาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรรที่ดินอยู่ตรงข้ามน้ำไฟสะดวกฉนดลอยพร้อมโอนเสนอขายเหมาราคา45ล้านบาททวนที่สวยทำเลดีเหมาะสําหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยาสนใจโทร098 389 4577หรือ099 349 6888อดีไลน์ต้น064 837 0198 สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่102ไร่อยู่จังหวัดปทุมธานีที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชิน,นวัตรอยู่ใกล้กับไทยคมใกล้กับซีด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินคิดชอบหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต500เมตรการสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออกเข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดังหรือหมู่บ้านจัดสรรเราเสนอขายในราคาไล่ละ1 3 0 0 0ล้านบาททวนสนใจติดต่อโทร098 389 4577หรือ l ลายไอดีต้น064 837 0198ด่วนครับเสนอขายที่จัดสรรในการขหาะน้องจอะเขตน้องจากรุงเทพมหานคร มีขนาด19.5ตารางวาราคาประเมิน6,500บาทต้องการขายในราคา400,000บาทลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้น้ำไฟประปาพร้อมพร้อมปถูกสร้างได้เลยสนใจโทร0983894577หรือโทร0993496888 idline ton064 แปดสาขายที่ดินด่วนจำนวน4 6สกไร่ติดถนนเส้นสองสสายโชคชัยเดชรุดมถนนสีเลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึงติดกับเต็นท์รถมือสองที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกดฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตทเหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมันทำเป็นลานจอดร,รถก็ได้หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลังหรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ1ล้านบาทสำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร098 389 4577 099 349 6888ไอดีไล์ TON 0, 77, 0, 8, 0, 0ขายกิจการร้ารอาหารพร้อมที่ดินละบ้านพักอาศัยติดแม่น้ำโขง ไว้บรรยากาศดีเหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรมตัวบ้านมี3ห้องนอนแหวกรมทุกห้องพื้นที่ใช้สอย3ชัน้นขนาด428ตารางวาพร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้200คนทงห้องแอร์และส่วนชมวิวกิจการเปิดมานาน16ปีมีลูกค้าประจำทุกวันรอบอุปกรณ์ครบเดินหน้าต่อในทันทีขายเพียง13ล้านบาท ค่าในหน้า3%สนใจติดต่อ